สวัสดีคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่าน กลับมาพบกับโลกตัวหนังสือกันอีกแล้วนะคะ
อะอะอะช่วยกดติดตาม กดกระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับนัดและไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
บทที่ 177 ถูกลงโทษเป็นเพื่อน หลังเซี่ยซื่อพูดประโยคนี้จบ บ่าวรับใช้เด็กคนหนึ่งก็ตอบรับคำเบาๆ พร้อมกับหยิบเบาะรองผ้าไหมขึ้นมา ช้าก่อน ฉางอวิ๋นเฉิงเรียกบ่าวรับใช้คนนั้นเอาไว้ แล้วหันไปเอ่ยกับเซี่ยซื่อ ท่านแม่ อยู่ดีๆทำไม ท่านแม่ต้องการจะทำอะไรหรือขอรับ เซี่ยซื่อขยับเตาอุ่นมือในมือช้าๆ ยังคงไม่มองใบหน้าลูกชาย ทำไม นางเอ่ยเสียงเนิบ ข้าไม่สามารถสั่งสอนภรรยาของเจ้าได้หรือ มาถึงตอนนี้ ชายหนุ่มก็รู้ได้ว่าท่านแม่ไม่พอใจแล้ว แต่ว่าทำไมล่ะ ทำไมอยู่ดีๆถึงพุ่งเป้ามายังนางได้ ท่านแม่ นางทำผิดตรงไหน ท่านสามารถบอกนางได้ ถึงนางจะเข้าใจยากสักหน่อย แต่ท่านค่อยๆสอนก็ได้ ฉางอวิ๋นเฉิงพยายามเอ่ยอย่างขบขัน เพื่อให้บรรยากาศผ่อนคลาย จากนั้นก็นั่งลงข้างๆเซี่ยซื่อ มันไม่ใช่เรื่องที่จะสอนกันได้ เซี่ยซื่อยิ้มอย่างเย็นชา พร้อมกับหันหน้าไปมองเขา ดูง่ายๆ ไม่กี่วันก่อน ข้าลงโทษให้นางคุกเข่าอยู่ที่เรือนห้ามออกจากจวน แล้วภรรยาของเจ้าฟังหรือไม่ ฉางอวิ๋นเฉิงถึงกับนิ่งงัน ลงโทษคุกเข่า ห้ามออกจากจวน ถ้าเซี่ยซื่อไม่พูดออกมา เขาเองก็คงลืมไปแล้ว พอคิดตามก็รู้ได้เลยว่าฉีเย่เชื่อฟังหรือไม่ ฉางอวิ๋นเฉิงลังเลอยู่ครู่หนึ่ง สุดท้ายก็เอ่ยออกมา นางไม่ได้ออกไปไหน ทว่าชายหนุ่มยังพูดไม่ทันจบ เซี่ยซื่อก็โยนเตาอุ่นมือและผุดลุกขึ้นยืนทันที ถ่านไฟกลิ้งกระจายบนพื้น สะเก็ดไฟกระเด็นไปทั่ว ฉางอวิ๋นเฉิงรีบฉวยถ้วยชาบนโต๊ะสาดใส่อย่างว่องไว
บรรดาบ่าวรับใช้เด็กก็ใช้น้ำช่วยดับก่อนจะทำการเก็บกวาด
ท่านแม่
เขารีบคุกเข่าลงข้างเตียงด้วยสีหน้าซีดเผือด
เจ้ากล้าพูดโกหกเพื่อสตรีผู้นั้น นับว่าเก่งกล้ามากขึ้นจริงๆ
เซี่ยซื่อเอ่ยเสียงเยาะ
ทำไม ภรรยาของเจ้าทำผิด แม้แต่จะลงโทษข้าก็ทำไม่ได้งั้นหรือ
ฉางอวิ๋นเฉิงอ้าปากค้าง ไม่รู้จะพูดอะไรอีก สีหน้าพลันไม่น่าดูยิ่งกว่าเดิม สุดท้ายเขาก็เอ่ยออกมา
ท่านแม่ระงับอารมณ์ด้วยขอรับ
ระงับอารมณ์ ระงับอารมณ์ ตอนนี้เจ้ากล้าบอกให้ข้าระงับอารมณ์แล้วหรือ เซี่ยซื่อเอ่ยเสียงแข็งกร้าว
อย่าคิดว่ามีท่านพ่อของเจ้าปกป้องอยู่ ก็เลยทำตัวไร้ระเบียบได้ หากอยากจะไร้ระเบียบ ก็รอให้ข้าตายก่อนแล้วกัน ท่านแม่ ทำไมอยู่ดีๆถึงพูดแบบนี้ล่ะขอรับ
ฉางอวิ๋นเฉิงรีบทักท้วง
กลัวอะไร ไม่รู้ว่าในใจคนอื่นคิดสาปแช่งให้ข้าตายตั้งเท่าไหร่แล้ว หากแค่พูดแล้วสามารถกลายเป็นจริง ป่านนี้ข้าก็คงตายนับครั้งไม่ถ้วน
พูดจบ นางก็หันไปตวาดใส่บ่าวรับใช้ที่ถือเบาะรองอยู่ข้าง
ๆยังไม่รีบไปอีก เจ้าจะรอให้ข้าตายหรือไง
ๆบ่าวรับใช้เด็กตกใจจนนิ่งงันครู่หนึ่ง ก่อนจะรีบออกไปอย่างรวดเร็ว ฉางอวิ๋นเฉิงมองบ่าวรับใช้ที่พุ่งพรวดออกไปด้วยท่าทางร้อนรน ความวิตกกังวลฉายชัดอยู่บนใบหน้า
ท่านแม่ ตอนนี้เย่เอ๋อสุขภาพไม่ค่อยดี
ชายหนุ่มเอ่ยต่ออย่างอดใจไม่ไหว
รอให้นางอาการดีขึ้นกว่านี้แล้วค่อยมารับการลงโทษจากท่านแม่ไม่ดีกว่าหรือ
เซี่ยซื่อมองชายหนุ่มอย่างเดือดจัด รู้สึกปวดหัวขึ้นมาทันใด คาดไม่ถึงว่าเขาจะพูดเพื่อสตรีผู้นี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า แม้กระทั่งตอนที่เห็นนางแสดงความโกรธออกมาอย่างชัดเจน เขาก็ยังปกป้องสตรีผู้นี้ หรือเขาจะรู้สึกหวั่นไหวกับนางเด็กต่ำช้าคนนี้แล้ว พอความคิดนี้แวบเข้ามา เซี่ยซื่อก็รู้สึกว่าสายตาเริ่มพร่าเลือน นางจึงยกมือขึ้นกุมหัว ฉางอวิ๋นเฉิงเห็นก็ถึงกับตกใจ รีบผุดลุกขึ้นยืนแล้วยื่นมือเข้าไปประคองนางเอาไว้
ท่านแม่
เขาส่งเสียงเรียกอย่างตื่นตกใจ เซี่ยซื่อโบกมือใส่ แล้วเอ่ยด้วยน้ำเสียงเย็นชา
อย่าพูดกับข้า
ฉางอวิ๋นเฉิงมองนางนิ่งๆ ไม่ได้พูดคำใดอีก จังหวะนั้นเอง บ่าวรับใช้เด็กที่ออกไปทำตามคำสั่งก็กลับเข้ามาด้วยท่าทางหวาดกลัว นางทำท่าจะพูดบางอย่าง แล้วหยุดไป ในมือยังคงถือเบาะรองผ้าไหมอยู่ เซี่ยซื่อปลายตามาเพียงปราดเดียวก็เห็นแล้ว นางถามเสียงเรียบ
มีอะไร
ฮูหยินน้อย บ่าวรับใช้เด็กเอ่ยด้วยน้ำเสียงหวาดหวั่น ฮูหยินน้อย ฮูหยินน้อยไปแล้ว ไปแล้ว หมายความว่าอะไร เซี่ยซื่อกับฉางอวิ๋นเฉิงต่างตะลึงงันไปชั่วขณะ ก่อนจะมีปฏิกิริยาตอบสนองอย่างรวดเร็ว เซี่ยซื่อตะโกนเสียงดังลั่นด้วยความโมโห
เหิมเกริมนัก ใครอนุญาตให้นางไป
ใครอนุญาต สตรีผู้นี้เคยฟังคำพูดของคนอื่นเสียที่ไหน นางอยากจะทำอะไรก็ทำมาโดยตลอด การที่นางกล้าทำเรื่องแบบนี้ถือว่าปกติมาก แต่ว่านางตัดสินใจได้ว่องไวเพียงนี้ แสดงว่าไม่ยอมก้มหัวแม้แต่นิดเดียวงั้นหรือ ไม่อยากก้มหัวให้ใคร หรือว่าไม่สนใจกันแน่ ฉางอวิ๋นเฉิงมองเซี่ยซื่อที่กำลังระเบิดอารมณ์โมโหออกมา รสขมฝาดพลันท่วมท้นอยู่ในปาก
เจ้าดูนางสิ ยังคิดว่านางต้องการให้ปกป้องอีกหรือ นางดูแลตัวเองได้ดีขนาดนี้เชียวนะ
เซี่ยซื่อปลายตาไปทางลูกชาย แล้วเอ่ยเสียงเยาะหยัน
ดี ในเมื่อนางไม่เห็นข้าอยู่ในสายตา แน่นอนว่าข้าก็จะไม่สนใจนางเช่นกัน นับจากวันนี้ไป ถือว่านางไม่มีค่าเป็นแม่สามี ข้าเองก็ไม่มีลูกสะใภ้อย่างนางเหมือนกัน ท่านแม่
ฉางอวิ๋นเฉิงเรียกคนเป็นแม่พร้อมกับยื่นมือไปดึงแขนเสื้อนาง ทว่าเซี่ยซื่อกลับสะบัดมือเขาออก
เรื่องมาถึงขั้นนี้แล้ว เจ้ายังอยากจะแก้ตัวแทนนางอีกหรือ ฉางอวิ๋นเฉิง
เซี่ยซื่อมองชายหนุ่ม กุมหน้าอกด้วยมือที่สั่นเทา ริมฝีปากสั่นระริก จากนั้นนางก็ชี้ไปข้างนอก
ออกไป
โซมามาที่ได้ยินข่าวแล้วรีบมา ทันได้เห็นเหตุการณ์พอดี
ฮูหยิน ท่านอย่าโกรธ
นางเตือนเจ้านายด้วยท่าทางร้อนใจ จากนั้นก็หันไปสั่งอาหลวน
ไปหยิบยาเม็ดที่ฮูหยินกินประจำมาเร็วเข้า
ฉางอวิ๋นเฉิงเห็นเซี่ยซื่อมีใบหน้าขาวซีดก็คุกเข่าลงอีกครั้ง
ข้าผิดไปแล้ว ท่านแม่ได้โปรดระงับอารมณ์โดยเร็วเถอะขอรับ
เขากล่าวพร้อมกับยื่นมือไปจับแขนเสื้อของเซี่ยซื่อ
ท่านแม่ ท่านดีขึ้นหรือยัง รู้สึกอย่างไรบ้าง ต้องการให้เรียกหมอมาหรือไม่
เซี่ยซื่อไม่พูดไม่จา ทำเพียงหลับตาในขณะที่มือกุมหน้าอก ในห้องพลันเกิดความโกลาหลในทันใด สำหรับฉีเย่แล้ว ไม่มีเรื่องโกลาหลที่ต้องคิดมาก ทันทีที่นางได้ยินเซี่ยซื่อสั่งให้บ่าวรับใช้หยิบเบาะรองมาให้ตนคุกเข่า นางก็หันหลังเดินจากมา ท่ามกลางสายตาตื่นตะลึงของบ่าวรับใช้ที่อยู่เต็มเรือน ล้อเล่นงั้นหรอ ให้คุกเข่า เลิกล้อเล่นไปเลยเถอะ หลังจากฉีเย่กลับถึงเรือนไม่นาน ก็มีบ่าวรับใช้มารายงานเรื่องมีการตามท่านหมอมาตรวจเซี่ยซื่อ หญิงสาวไม่ได้พูดต่อความ ทำเพียงสั่งให้บ่าวจับตาดูความเคลื่อนไหวของอีกฝ่ายให้ดี หากเซี่ยซื่อมีอาการไม่ดีจริงๆ ให้รีบแจ้งนางโดยเร็ว เช่วยจือรับคำแล้วรีบผละไปทันควัน ส่วนชิวเซียงกลับหันไปมองอาหลูแล้วทำท่าเหมือนอยากจะพูดบางอย่าง แต่ไม่กล้าพูด
เจ้าอย่าให้ข้าพูดเลย ข้าโน้มน้าวฮูหยินน้อยไม่ได้หรอก
อาหลูกล่าว พลางถอนหายใจเฮือกใหญ่ ก่อนจะยิ้มอย่างจืดเจือน
ฮูหยินน้อยไม่ใช่คนที่หากตัวเองไม่ผิด ก็สามารถก้มหัวยอมรับผิดได้ประเภทนั้น
ชิวเซียงถอนหายใจบ้าง อย่าว่าแต่ตอนที่ไม่ได้ทำผิดเลย ขนาดนางทำความผิดก็ยังสามารถพูดจนกลายเป็นไม่ผิดได้
แต่ว่าโหฮูหยินไม่สบาย เสี่ยวโหเย่จะสบายใจได้อย่างไร ฮูหยินน้อยกับเสี่ยวโหเย่เพิ่งจะดีกันแท้ๆ ก็มาเกิดเรื่องอีกแล้ว
นางเอ่ย พลางทอดถอนใจ อาหลูถอนหายใจยาวอีกเฮือกหนึ่ง หากแม่สามีชอบ แต่สามีไม่ชอบ ก็ยังมีแม่สามีปกป้อง การดำเนินชีวิตก็ยังไม่ลำบาก ทว่าหากสามีชอบ แต่แม่สามีไม่ชอบ การดำเนินชีวิตนั้นก็คง บรรยากาศในเรือนพลันเปลี่ยนเป็นอึมครึมภายในพริบตา ไม่นานช่วยจือก็กลับมา
โหฮูหยินไม่เป็นไรเจ้าค่ะ ท่านหมอกลับไปแล้ว
นางรายงานจุดสำคัญสั้นๆ กระชับอย่างรวดเร็ว
ตอนนี้เสี่ยวโหเย่คุกเข่าอยู่ที่เรือนโหฮูหยินเจ้าค่ะ
พอได้ยินประโยคนี้ ชิวเซียงก็ทำท่าจะพูดอย่างทนไม่ไหวอีกต่อไป ทว่าฉีเย่ที่อยู่อีกด้านได้ลุกขึ้นยืนแล้ว
พวกเจ้ารออยู่ที่นี่เถอะ
ฉีเย่สั่ง ชิวเซียงกับอาหลูพากันอึ้งงัน มองเจ้านายเดินออกไป ถึงจะพูดว่าให้พวกนางรอ แต่พวกนางจะรออย่างใจเย็นได้เสียที่ไหน ทั้งหมดจึงรีบร้อนตามออกไปก็พบว่าฉีเย่มุ่งหน้าไปที่เรือนของเซี่ยซื่อ เรือนหลงอัน ฉางอวิ๋นเฉิงกำลังคุกเข่าแผ่นหลังหยัดตรงอยู่บนพื้น ฉีเย่จึงเดินไปหยุดอยู่ข้างๆเขา แล้วคุกเข่าลงเช่นกัน ทว่าชายหนุ่มกลับไม่สนใจนาง ทำราวกับไม่เห็นว่าด้านข้างมีใครมาเพิ่ม ฉีเย่เองก็ไม่ได้พูดอะไร เพียงแค่คุกเข่าหลังหยัดตรงเหมือนกับเขา เวลาค่อยๆผ่านไป นับเป็นครั้งแรกที่ฉีเย่รับโทษเช่นนี้ พื้นทั้งแข็งและหนาวเย็น ความจริงนางแค่คุกเข่าลงได้ไม่นานก็รู้สึกทนไม่ไหวแล้ว แต่พอเหลือบเห็นฉางอวิ๋นเฉิงจึงทำเพียงกัดฟันแน่นแล้วยืนหยัดต่อไป คนอื่นชมดอกไม้ ชมจันทร์ ชมทิวทัศน์เป็นเพื่อนผู้ชาย ส่วนนางยอมถูกลงโทษโดยการคุกเข่าเป็นเพื่อนผู้ชาย ก็นับว่าเป็นความรักอีกอย่างหนึ่ง นี่หากอยู่ยุคปัจจุบันจะเรียกว่า มีสุขร่วมเสพ ก็ยังพูดได้ไม่เต็มปาก พอนึกถึงตรงนี้ ฉีเย่ก็อดขำไม่ได้ นางเม้มปากกลั้นยิ้ม จู่ๆหัวเข่าก็เจ็บแปลบ สงสัยว่าต้องเป็นข้ออักเสบแน่ๆ ทำไมเซี่ยซื่อถึงชอบลงโทษแบบนี้นะ ขณะที่หญิงสาวกำลังอาศัยความคิดเหลวไหลเพื่อเบี่ยงเบนความเจ็บปวดอยู่ ฉางอวิ๋นเฉิงก็ดึงเบาะรองผ้าไหมที่รองเข่าตนออกแล้วดันมาให้นาง ฉีเย่มองเขานิ่งๆ ทว่าชายหนุ่มกลับไม่เหลือบแลมาทางนางเลยสักนิด หนำซ้ำยังไม่พูดอะไรอีกต่างหาก หญิงสาวจึงคุกเข่านิ่งไม่ขยับเหมือนเช่นเคย
คุกเข่าอยู่บนนี้
จู่ๆฉางอวิ๋นเฉิงสั่งเสียงแข็งขึ้นมา
กระโปรงที่ข้าสวมหนา เจ้าใช้เถอะ
นางบอก ชายหนุ่มเม้มปากแน่น ยังคงไม่มองนางเช่นเดิม โซมามาแอบมองสถานการณ์อยู่ข้างผ้าม่านเดินกลับไปหาเจ้านาย เห็นเซี่ยซื่อหลับตาเอนร่างพิงบนหมอนอิงเหมือนนอนหลับไปแล้ว
โหฮูหยิน ฮูหยินน้อยมาคุกเข่าแล้วเจ้าค่ะ
โซมามารายงานเสียงแผ่วเบา เซี่ยซื่อหัวเราะเยาะกล่าวเสียงเย็นชา
<laughs> สายไปแล้ว เจ้าค่ะ
โซมามาตอบรับ แล้วเอ่ยต่อเบาๆ
แต่อย่างไร ก็ให้ลุกขึ้นเถอะเจ้าค่ะ
เซี่ยซื่อลืมตา ลุกขึ้นมานั่งอย่างฉับพลัน
ทำไม นางกล้าคุกเข่า แต่ข้าไม่กล้าให้นางคุกเข่าอย่างนั้นหรือ
นางกล่าวขึ้นด้วยน้ำเสียงเย็นเยียบ โซมามากลับยิ้มน้อยๆ
โหฮูหยินกล้าอยู่แล้วเจ้าค่ะ เพียงแต่ว่า
นางมองไปข้างนอกแวบหนึ่ง แล้วกล่าวต่อ
เพียงแต่ว่า หากเป็นเช่นนี้ ไม่เท่ากับสมความปรารถนาของนางหรือเจ้าคะ
เซี่ยซื่อขมวดคิ้วแน่น
ถ้านางไปแล้วไปเลยก็เป็นเรื่องดี แต่นี่นางดันกลับมาเสียอย่างนั้น การที่นางคุกเข่าเป็นเพื่อนเซียวโหเย่ ยิ่งเวลาที่ใช้ในการลงโทษนาน อารมณ์โกรธแต่เดิมของเซียวโหเย่ก็จะยิ่งเบาบางจนจางหายไป จะกลายเป็นความเห็นอกเห็นใจเข้ามาแทนที่ ท่านดูสิเจ้าคะ สตรีผู้นั้นกำลังทำท่าทางอ่อนแอ
โซมามาอธิบายพลางพยักพเยิดให้ดู เซี่ยซื่อมองผ่านหน้าต่าง เห็นสตรีที่กำลังคุกเข่าอยู่ข้างๆลูกชายทำตัวยุกยิกเหมือนกับเริ่มทนไม่ไหว ทุกครั้งที่นางขยับตัว ถึงฉางอวิ๋นเฉิงจะไม่ได้มองนาง แต่เห็นได้ว่าหัวคิ้วของเขากลับขมวดแน่น
ให้พวกเขาไสหัวกลับไปให้หมด
เซี่ยซื่อกลับไปเอนตัวลงอย่างเดิม แล้วกล่าวขึ้นด้วยน้ำเสียงเย็นชา หลังจากสองสามีภรรยาเดินตามกันกลับเรือน ในเรือนเสี่ยวโหเย่พลันเกิดความวุ่นวายอยู่พักใหญ่ ฉีเย่ไม่เคยรับโทษอย่างนี้มาก่อน ตอนนี้นางแทบอยากจะกอดเข่าแล้วกลิ้งไปมาอยู่บนเตียง ไม่ง่ายเลยกว่าจะทายาที่เข่าทั้งสองเสร็จ ปวดแล้วปวดอีกจนเหมือนจะใกล้ตายอย่างไรอย่างนั้น ในช่วงเวลาที่นางกำลังทรมานนี้ ฉางอวิ๋นเฉิงกลับนั่งตัวตรงมาโดยตลอด ไม่พูด ไม่ขยับ ไม่หัวเราะ ทำให้พวกบ่าวรับใช้ไม่กล้าเข้าไปดูเข่าให้กับเขา เข่าของเจ้าเป็นอย่างไรบ้าง ทายาขับไล่ความหนาว ฉีเย่เอ่ยขึ้นมาก่อน ทว่านางยังพูดไม่ทันจบ เขาก็ตะโกนแทรกอย่างฉับพลัน
ออกไปให้หมด
บรรดาบ่าวรับใช้สะดุ้งสุดตัว รีบถอยกรูดออกไปตามคำสั่ง ในห้องจึงเหลือเพียงสองสามีภรรยา
สิ่งที่ท่านแม่ต้องการก็แค่ไว้หน้า หากเจ้าไว้หน้านางบ้างจะเป็นไรไป กตัญญู กตัญญู เจ้าจะไม่แสดงถึงความกตัญญูได้อย่างไร หากเจ้าไม่กตัญญูแล้ว จะพูดให้ท่านแม่ชอบเจ้าได้หรือ
ฉางอวิ๋นเฉิงมองนาง พลางเอ่ยด้วยน้ำเสียงกลัดกลุ้มใจ ฉีเย่ถอนหายใจยาว เฮ้ย จะพูดอย่างไรดีล่ะ นางขมวดคิ้วพลางครุ่นคิด ก่อนจะเอ่ยต่อ จริงอยู่ว่าสิ่งที่ท่านแม่ของเจ้าต้องการก็คือหน้าตา แต่ว่าการไว้หน้านี้ ไม่ใช่แค่ข้ายอมคุกเข่า ยอมให้นางด่าทอก็นับว่าเป็นการไว้หน้าแล้ว เป็นเพราะว่าข้าคนนี้ นางชี้นิ้วมาที่ตัวเอง พร้อมกับจ้องฉางอวิ๋นเฉิงแล้วเอ่ยต่อ ข้า ลูกสะใภ้ที่ฐานะเดิมเป็นขอทานคนนี้ ลูกสะใภ้ที่ฮูหยินผู้เฒ่าพยายามกดดันจนได้แต่งเข้าครอบครัวเจ้าผู้นี้ ดังนั้นไม่ว่าข้าจะพูดหรือทำอะไร แค่มีข้าอยู่ ก็คือการตบหน้านางแล้ว นางกล่าวตามตรง ไม่อ้อมค้อม ฉางอวิ๋นเฉิง เจ้าจะให้ข้าตามใจนางใช่ไหม ให้ข้าออกไปจากบ้านพวกเจ้า นี่สิถึงจะเรียกว่าตามใจนาง จากไป นึกว่าจะไม่ได้ยินคำนี้อีกแล้ว ฉางอวิ๋นเฉิงลุกขึ้นยืนอย่างฉับพลัน
สุดท้ายเจ้าก็ยังไม่ลืมเรื่องยา
เขาเอ่ยเสียงเรียบ แล้วหันหลังให้ เฮ้ยเฮ้ย ฉีเย่ร้องเสียงหลง นางไม่ได้หมายความแบบนี้ ทว่าฉางอวิ๋นเฉิงไม่สนใจท่าทีนาง เขาสาวเท้าก้าวใหญ่เดินออกไปแล้วก็จบกันไปแล้วนะคะ หากคุณผู้ฟังชื่นชอบคลิปนี้ รบกวนช่วยนัดกดไลค์ กดติดตาม หรือส่งคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนัดด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ